สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูมาเล่าของพวกเรานะครับ ก็เป็นเล่าก่อนยูโรนะครับ ระหว่างแอลเบเนียเจอกับสเปนนะครับ แล้วก็โครเอเชียเจอกับอิตาลี Group of Death จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็น ทีมที่เข้ารอบ 2 ทีม สเปนเข้ามาแล้วแน่ๆ 1 ทีมนะครับ ก็เหลืออีกทีมหนึ่งลุ้นกันได้ทั้ง 3 ทีมที่เหลือเลยนะที่จะเข้ารอบทั้งโครเอเชีย อิตาลี แล้วก็แอลเบเนียมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบทั้ง 3 ทีมเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราสนับสนุนช่องเราได้ง่ายๆแค่กดไลค์กด Subscribe ช่องเราหรือจะกดแชร์ช่องเราก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ก็เปิดการมองเห็นในช่องเราหน่อย แล้วก็คิดเห็นยังไงกับกลุ่มนี้ว่าใครจะเข้ารอบก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ทายสกอร์เข้ามาได้ว่าสเปนกับแอลเบเนียใครจะชนะสกอร์จะเป็นยังไง และคู่ระหว่างโครเอเชียกับอิตาลีสกอร์จะเป็นยังไงก็ทายผลเข้ามาได้และคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนพวกเรานะครับก็คือ QR Code ด้านข้างนี้นะครับ Donate ให้ทิปพวกเราได้นะครับเปิดแอปธนาคารของท่านกดสแกนให้ทิปพวกเราได้ผู้ถูกใจให้ทิปพวกเราได้นะครับ ก็เหมือนมีคลิปที่แล้วนะที่พี่เขาบอกว่าจะให้ทิปเรา donate ให้เรา ยังเงียบอยู่เลย
อืม
นะก็
ทวง
ให้หน่อยทิปให้หน่อย
นะทวง
ทิปหน่อยนะพี่นะ
นะ
ครับ
ยังไงก็ช่วยสนับสนุนเราเป็นค่ากาแฟค่าน้ำค่าขนมค่าไฟค่าอะไรต่างๆนานา
โดยเฉพาะยิ่งค่ากาแฟขอหน่อยเถอะ
โห
ดึกจริงๆและคู่นี้ก็ 2:00 อีกแล้วคู่เลย
คือหลังๆเนี่ยตี 2ดูไม่ไหวแล้วต้องมาดู full match เอาไม่ไหว
ต้องมาดูย้อนหลังเอานะครับ
เนี่ยไตจะวายเอาช่วงนี้
ก็มาเริ่มที่คู่แรกกันเลยระหว่างแอลเบเนียกับสเปนนะครับก็ 2:00 คืนวันจันทร์
นะ
นะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT นะครับเวลา 2:00 แล้วก็ True Premier Football HD 3นะครับอ่ะมาผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมเลย
อืม
อ่ะเริ่มที่แอลเบเนียก่อนนะครับแมตช์ที่แล้วก็เสมอโครแอตไปได้ 2-2 กลับมาตีเสมอได้อ่ะเอาเรื่องอยู่นะแอลเบเนียแล้วก็แมตช์ก่อนหน้านั้นก็แพ้อิตาลีไป 2-1 แล้วก็ก่อนหน้านั้นชนะอาเซอร์ไบจาน 3-1 แล้วก็ชนะลิเทนสไตน์ 3-0 แล้วก็แพ้สวีเดน 1-0 นะครับ
นะฝั่งสเปน โอ้โหฟอร์มสดใสใช้ไรเป็นบ้า นัดที่แล้วก็ชนะอิตาลีไป 1-0
มันจริงๆแบบนั้น
ก่อนหน้านั้นก็ชนะโหโครเอเชีย 3-0 นะแล้วก่อนหน้านี้นี่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเนี่ยก็คือไปชนะ
นุ่ม
ไอร์แลนด์เหนือ 5-1 ชนะแอนดอร่า 5-0 แล้วเสมอบราซิล 3-3 ครับ
มาที่อัปเดตตารางคะแนนอย่างที่บอกไปก็สเปนเข้ารอบแล้วนะครับชนะ2นัดรวดไม่เสียประตูเลยยิงได้4ลูก
ใช่ สุด ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือเข้ารอบไปแล้ว น่าจะมี3ทีมนะสเปนโปรตุเกสแล้วก็เยอรมนีเจ้าภาพ
นะครับ
ที่เข้ารอบแน่ๆ
ณช่วงเวลาที่เราอัดอยู่นะก็สเปนมี6แต้มเต็ม นะครับไม่เสียยิงได้4อันดับ2เป็นอิตาลีมี3แต้มชนะ1แพ้ 1ยิง2เสีย2นะครับแล้วก็แอลเบเนีย2นัดมี1แต้ม
อืม อืม
นะครับเสมอ1แพ้1 ยิงได้3เสียไป4ส่วนโครเอเชียยิง2เสีย5เสมอ1แพ้1มีแต้มเดียวเท่ากับแอลเบเนียนะครับแล้วก็
อืม
head to head แอลเบเนียเจอกับสเปนเจอกันมาทั้งหมด3นัดถ้วน
อืม
สเปนของทั้ง3นัดปี 2022 ชนะ 2-1 2017 ชนะ 3-0 2016 ชนะ 2-0 นะครับ
ครับมา 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของสเปนนะอันนี้เป็นทาง
อืม
Opta นะเป็น
อืม
เว็บไซต์เก็บสถิติ
อืม
เขาคาดการไว้ว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงมีดังนี้
อืม
คืออ่ะ มันสเปนนะเข้ารอบไปแล้วอันนี้ก็น่าจะส่งแบบตัวสำรองตัวที่ไม่ได้ลงเมื่อ2นัดแรกลงมาก็เก็บตัว
ตัวสำรอง อืม
แต่ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นอูไนซิมอนอยู่
อืม
นะทางฝั่งขวาเป็นเทซุนาบาส
อืม
ดานี่วิเวียน
ใครวะ
อายุวะชื่อหลังดาราหนังโป๊
<laughs> ไม่ใช่ก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะแฟนลาลิก้าแฟนฟุตบอลสเปน คอมเมนต์มาหน่อยว่าดานี่วิเวียนนี่คือใคร
ค่ะแล้วก็อีกเซนเตอร์อีกตัวนึงก็เป็นนาโช
อืม
นะแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่เป็นอเล็กซ์กิลมาโดได้ลงสักที
อืม
แล้วก็แผงมิดฟิลด์นี่เป็นมิเกลเมอริโน มาตินซูบิเมนดี้
อืม
นะอเล็กซ์เบนาแล้วก็ทางแนวรุก3ตัวก็จะเป็นเฟอร์นันตอเรสมิเกลยาซาบาลแล้วก็อายอนเซ่เปเรสอายอนเซ่เปเรสนี่แบบงงมากนะ
เออมากลับมาติดได้
มันมาได้ยังไง จากนิวคาสเซิลมาเลสเตอร์ใช่ป่ะ
แล้วก็ย้ายไปไหน
ย้ายเป็นเบติส
ไปติด
ย้ายเป็นเบติส แล้วก็มาโดนเรียกติดชุดนี้ยังงงอยู่นะที่แล้วไม่ลงมายังไง
อืม
อ่ะแล้วก็มีข่าวมาฝาก
มีข่าวมาฝากเป็นข่าวสนุกสนุกเป็นกิมมิค ยามมาอีกแล้วลงสนามที่ไรเป็นข่าวทุกทีก็สื่อ ดังจากสเปนบอกว่า สเปนอาจโดนปรับเงิน
อืม
ล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
จากการส่งยาเมาลงสนามเพราะว่าเป็นการใช้แรงงานเด็กเกินเวลา
เออ เออ
<laughs> เขามีเรื่องที่น่าสนใจอีกแล้วยาเมา
เออ
มีสิทธิ์โดนปรับเงิน 30,000 ยูโรแต่ก็อาจจะรอดได้เพราะว่าเป็นกรณียกเว้นเกี่ยวกับกีฬาได้เพราะว่าห้ามทำงานหลัง 2 ทุ่ม
เออ
มีสิทธิ์โดนปรับนะครับมาที่สแตน
มาเป็น สถิติ
สเปน
ของสเปนเท่าไหร่2นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ชนะรวด2นัดนะครับยิงไป4ประตูไม่เสียเลยสักลูกเดียว
อืม อืม
ครองบอลเฉลี่ยเนี่ย 51.5% จ่ายบอลสำเร็จ 89%
อืม
นะครับมีสถิติที่สำคัญก็คือยิงชนเสาชนคานอย่างละลูก
อืม
นะชนเสา1ชนคาน 1ครับแล้วก็มี
อืม
attempt on target ก็คือยิงเหมือน
อืม
shot on target อ่ะ
อ่าฮะ
นะยิงไป13ครั้งออกนอกเป้า11ครั้ง
อืม
นะและโดนบล็อก7ครั้ง
อืม
นะครับมาฝั่งทางแอลเบเนียกันบ้าง
เอาไป อัลเบเนียเนี่ยก็ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามน่าจะเป็นชุดใหญ่เลยของอัลเบเนียเพราะมีลุ้นเข้ารอบผู้รักษาประตูก็เป็นตาโกซ่านะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นฮาซาร์ดแล้วก็ คู่เซนเตอร์เป็นอาเจติคู่กับซิมิตี้นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นมีเตาแล้วก็ แผงมิดฟิลด์ทั้ง5คนเนี่ยอัสลานีรามาเดนี ลาซี่อาซานีแล้วก็บายามีเป็นมิดฟิลด์5คน
มาซานี่ บัตอาร์มี่
ที่คอยสร้างสรรค์เกมรุกสนับสนุน
อืม
มานะ นะครับที่ยืนหน้าค้ำหน้าเป้า
ครับผม เออมา สถิติอัลเบเนีย
สถิติของอัลเบเนียก็2นัดนะครับก็เสมอ1แพ้1ยิงได้3ลูกเสียไป4ลูก
อืม
อัตราครองบอลเนี่ยโอ้โหสูงสูงทีเดียว
อืม
36.5% แล้วก็เก็บคลีนชีทไปได้ทั้งหมด0นัดถ้วน
โถ
นะครับแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ 84% แล้วก็
อืม
ยิงได้3ประตูเนี่ยที่น่าสนใจคือยิงได้จากเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็ลูกโหม่งเลย
อืม
นะครับ3ลูกที่ได้มาเนี่ยได้จากในกรอบเขตโทษเท่านั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงทั้งหมด23ครั้งเข้ากรอบ9ครั้งออกนอกกรอบ6ครั้งแล้วก็ติดบล็อก8ครั้งนะครับแล้วก็ไม่มีชนเสาชนคานเลย
เออ โอ้โห
นะครับแล้วก็การ defense เนี่ยเกมรับเนี่ยก็คือ tackle ได้4ครั้งแล้วก็ tackle พลาดเนี่ย16ครั้ง
อืม
แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟไปถึง7ครั้ง
อือหือ
ช่วยไว้ตั้งเยอะนะช่วยกว่าเยอะกว่าซิโมนอีกแต่ว่าเสียไปทั้งหมด4ลูก
เออ เออ
นะครับเก็บ clean sheet ไม่ได้เลย
เออมาถึง
ความน่าจะเป็นของเกมนี้
ครับผม
คือใจโอก็เชียร์อัลเบเนียนะชอบดู บอลรองมาสนุกอะชอบดูบอลรองมาสนุกแล้วก็ อัลเบเนียก็เล่นได้สนุกอะคือแมตช์ที่เจอโครแอตแมตช์ที่เจออิตาลีเนี่ย
เออ
ดูมา2แมตช์เนี่ยโครเอเชียเล่นได้ดีมากจริงๆ
ไอตัว เนี่ย เคลาเนี่ยจาซูล่าเนี่ยแม่งยิงสองลูกเลยนะนัดที่แล้วยิงเข้าตัวตัวเองด้วย แล้วก็ยิงประตูตีเสมอนาทีแบบนาทีสุดท้ายอ่ะ 90 กว่า
ทีท้ายๆแล้วอ่ะ
แม่งยิงสองลูกเลยเป็นไง
คือแบบเนอนานๆจะเห็นนะที่แบบยิงเข้าประตูเองแล้วก็ยิง
เออ
ประตูฝั่งตรงข้ามได้ด้วยอ่ะไม่ได้เห็นมานานละคือบอลยูโรครั้งนี้แม่งมีอะไรแปลกๆเยอะดี ก็สนุกดีเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ใจก็อยากให้แอลเบเนียเข้ารอบ
ครับ
แต่ด้วยความที่เชียร์อิตาลีอ่ะ
เออ
มันก็
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกเข้ารอบเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดละกันคือชนะแมตช์นี้แต่ขออิตาลีชนะโครแอตอ่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันน่าจะสนุกคือแมตช์เนี้ยโอคิดว่าอัลเบเนียก็มาเล่นในรูปแบบเกมของตัวเองที่เน้นเกมรับ
อืม อืม
ที่เหนียวแน่นแล้วก็อาศัยจังหวะ counter attack
อืม
แต่ดูจากสเปนที่เล่นกับอิตาลีแล้วเนี่ย
อืม
มึงจะเคาน์เตอร์ยังไง
ไม่รอดหรอก
แต่ก็มีสิทธิ์นะเพราะว่าสเปนอาจจะใช้ผู้เล่นสำรองลงคือแมตช์ที่แล้วอิตาลีที่ขึ้นไม่ได้เนี่ยติดอยู่ตัวเดียวเลยคือฟู
อืม
คูคูเรย่าเป็นที่มาว่าทำไมเดลาฟอนเต้ถึงเลือกใช้คูคูเรย่าโอ้โหมันรับดีจริงๆมันอยู่แบบน่ารำคาญดีจริงๆเลยอ่ะหัวมันก็น่ารำคาญแล้วมันเล่นน่ารำคาญในเกมรับอีกอ่ะคือแบบ
อืม อืม
แล้วแมตช์นี้มันไม่มีคูคูเรย่าโอเคว่าเขาน่าจะพักแหละคูคูเรย่า
อืม
น่าจะพักแน่ๆก็เลยรู้สึกว่าแมตช์นี้ก็อาจจะมีช่องที่ให้อัลเบเนียพอ พอจะโจมตีพอจะโงหัวได้บ้าง
อืม
ก็อยากให้รูปเกมเป็นแบบนั้นอยากให้รูปเกมไม่อยากให้เป็นแบบ one way traffic ที่สเปนบุกแล้วก็พับสนามแล้วก็จนจบเกมไปมันดูแล้วมันไม่หนุกแล้วโดยเฉพาะยิ่งมันแข่งตี 2ด้วยน่าเบื่อเดี๋ยวมันจะหลับ
เออ
ฉะนั้นก็เลยคิดว่าอยากให้เป็นเกมนี้เป็นเกมที่ อัลเบเนียมีหือมีอือบ้างซึ่งโอก็คิดว่าอัลเบเนียมันหืออือแหละแต่จะหืออือไหวไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ประมาณนี้
ถึงแม้สเปนเนี่ยมันจะเอาผู้เล่นอีกชุดหนึ่งเอาชุด
อืม
B ลงอ่ะแต่พี่คิดว่าอัลเบเนียแม่งก็เต็มที่นะพี่ว่าเสมอนี่แม่งยังเหนื่อยเลยนะ
อืม
อัลเบเนียเนี่ยคือเราเห็นอัลเบเนียเล่นเกมที่ผ่านมาคือโครแอตมันแบบมันเหนื่อยพอดูช่วงท้ายๆเกมมาเห็นเลยโครแอตแม่งเร่งไม่ขึ้นอ่ะ
โหก็ดูอายุมันแต่ละตัวนี่
คือมันเร่งไม่ขึ้นมันแบบมันหมดแล้วอ่ะแล้ว อัลเบเนียก็ทิ้งตีเสมอจนได้
อืม
เสียดายนะโครแอตถ้าเกมนั้นชนะไปนี่เกมนี้ก็ไม่ต้องเหนื่อยกับอิตาลีเท่าไหร่คือกลับมาฟังทางฝั่งอัลเบเนียพี่ว่ามันไม่ค่อยคือเอาจริงๆรูปแบบการเล่นมันไม่ได้มีอะไรที่เด่นชัดนักอะมีแค่ใจ
ดีแล้ว อืม มันเล่นได้ใจจริง
มีแค่ใจ แล้วสเปนเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยอะเราเอาจริงเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะตัด11ผู้เล่นตัวจริงยังไงสำหรับสเปนอะแต่เกมเนี้ยพี่ว่ามันก็คงมีผสมกันบ้างหรือไม่ก็เอาผู้เล่นชุดอีกชุดหนึ่งลงมาเลย
อืม
แต่มันก็เหนือกว่าอยู่ดีนะโอ้โหมาเจอเฟอร์นันตอเรสแต่นี่โอโมหรือใครก็ตามที่ลงมาฝั่งขวาเนี่ยเอาจริงนะไม่มีคูคูเรย่าเจอกิมาโดบุกชิบหายแล้วไม่ต้องรับหรอกเอาจริงไม่ต้องรับหรอกแม่งบุกอย่างเดียวกิมาโดนี่วิ่งขึ้นแม่งแทบจะเป็นปีกซ้ายอยู่แล้วอะเกมนี้อัลเบเนียน่าจะไม่รอดหรอกพี่ว่าสเปนถึงมันจะเก็บตัวมันก็ต้องเอา
อืม อืมเพื่อแชมป์กลุ่ม
ใช่ยังไงก็เพื่อแชมป์กลุ่มนะ ฟันธง
ฟันธงลงสกอร์เลยก็คือว่าสเปนน่ะมันเหนือเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าคิดว่าเอาใจช่วยแอลเบเนียคือเอาใจช่วยแอลเบเนียก็คือว่าเต็มที่เลยนะ
ใช่ใช่
มึงไม่มีทางชนะหรอกเต็มที่เสมอ
เออ
เสมอ 2-2 ไป
อืม
สกอร์เดียวกับแมตช์ที่เจอโครแอตไป
คือพี่ว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกมเนี้ย สเปนได้เปรียบก็คือมันไม่มีความกดดันแล้วด้วย
อืม
พอผู้เล่นชุด B ลงมาอีกชุดหนึ่งลงมาพี่ว่ามันก็เล่นอย่างผ่อนคลายพี่ว่าเกมนี้น่าจะยิงเยอะ
อืม
คิดว่าสเปนน่าจะยิงเยอะหน่อยเอาสัก 2-0
อืม
นะ
นะครับคิดเห็นยังไงก็ทายสกอร์ให้เข้ามาได้นะครับถึงจังหวะนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็นี่โปรเจกต์ใหม่ของพวกเราเสื้อตัวนี้ ยังไงหลายคนอาจจะแบบเอ้ยใส่เสื้อเลยวะนี่ แฮร์รี่เคนนะครับก็เป็น
อืม
ลายเสื้อที่พวกเราทำออกมาดีไซน์ออกมา
ครับ
ทำเพื่อ สีสันยูโรโดยเฉพาะ
อืม
มาส่งช้าไปนิดนึง
ใช่
ก็ เรียกได้ว่ามาทำนะครับแฮร์รี่เคนเบอร์ 9 ของทีมชาติอังกฤษตัว
ใช่
ความหวังตัว เต็งดาวซัลโวของยูโรในครั้งนี้
โอ้โห ยิงไปแล้ว1ประตูถ้วน
ยิงไปถึงหมด1ประตู นะครับก็สั่งเข้ามาได้นะครับ399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเราจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับสั่งกันเข้ามาได้ ส่งฟรีทุกไซส์นะครับ399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครเป็นแฟนทีมชาติอังกฤษใครเป็นแฟนสเปอร์ใครเป็นแฟนชื่นชอบแฮร์รี่เคนหรือชอบแฮร์รี่เคนเป็นการส่วนตัวก็สั่งเข้ามาได้นะครับ399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะ
มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว
เดี๋ยวเราจะขึ้น artwork ให้ดูนะครับสั่งเข้ามาได้นะครับ
ครับมา คู่ต่อไป
คู่ต่อไปเลย
เวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกันตี 2วันจันทร์เช่นกันนะครับ
ตี 2 ก็ระหว่าง
โครเอเชียกับอิตาลีนะครับก็ถ่ายทอดสดทาง PPTV 36 แล้วก็ True Sport 4 นะครับก็เวลาตี 2เวลาเดียวกันกับสเปนเลยนะครับ น่าสนใจคู่นี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีลุ้นเข้ารอบทั้งคู่แต่อิตาลีถ้าโอพุ่นตรงอิตาลีแค่เสมอ
ใช่
ก็น่าจะเข้ารอบแต่ส่วนโครเอเชียต้องชนะเท่านั้นนะครับความพร้อมของทั้งสองทีมก็คืออิตาลีเนี่ย
ครับ
ยังต้องรอเช็คฟิต ดิมาโกอยู่นะครับส่วนฝั่งโครเอเชียก็ต้องรอเช็คฟิตทางบราซิลเช่นกันนะครับ มาที่ผลงาน5นัด ล่าสุดของอิตาลีกันก่อนนะครับก็แมตช์ล่าสุดก็คือแพ้สเปนไป 1-0 สุดแบบสุดมันเลยทีเดียว
ฟุตบอล
แล้วก็ ชนะอาร์เบเนีย 2-1 ชนะ บอสเนียเฮอร์เซโกวา 1-0 เสมอตุรกี 0-0 ชนะเอกวาดอร์ 2-0
มาฝั่งโครเอเชียนะครับนัดล่าสุดก็พลาดท่าไปเสมอแอลเบเนียทั้งที่ น่าจะเก็บชัยได้ในนัดนั้นนะ
อีกไม่กี่ นาทีวินาทีจะหมดแล้วอ่ะ
เสียดายพลาดโอกาสไปก็นัดก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้สเปนแบบหมดรูป 3-0 นะก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะ เตะยูโรนี่ก็ไปชนะโปรตุเกส 2-1 นะชนะมาซิโดเนียเหนือ 3-0 ชนะอียิปต์ 4-2 ครับ
มาที่ Head to Head กันบ้างนะครับเจอกันทั้งหมด4นัด
ครับ
โครแอตไม่เคยแพ้เลยแต่จะหนักไปทางเสมอนะครับ
ใช่ อันนี้น่าสนใจมากสถิตินี้
โครแอตชนะ1นัดเสมอ3นะครับก็แมตช์ล่าสุดที่เจอกันก็ย้อนไปเมื่อ 2015 นู่นน่ะเสมอกัน 1-1 เรียกได้ว่า3นัดเนี่ย เสมอกัน 1-1 หมดเลย2015 2014 2012 เสมอกัน 1-1 หมดเลยนะครับแล้วก็มีปี 2002 บอลโลกที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพเนี่ยอิตาลีแพ้โครแอตไป 2-1
ใช่แล้วก็มีสถิติหนึ่งที่เพิ่งไปเจอมาคือเนี่ยตั้งแต่โครเอเชียเนี่ยประกาศอิสรภาพจากแยกออกมาจากสหภาพโซเวียตเนี่ยช่วงยุค 1990 เนี่ยโครแอตเนี่ยยังไม่แพ้เลยใน 8 เกมที่เจอกันกับอิตาลีเนี่ยคือชนะ 3
อืม
เสมอ 5 นะแล้วก็ไอ้ 3 นัดที่เจอกันล่าสุดก็คือจบด้วย 1-1 นะที่เราเพิ่งให้ไปเมื่อกี้ก็คือ
อืม
8 นัดอย่างไม่แพ้นะ
อืม
เอาสิ
คือโครแอตก็มีดีนะ มีอยู่ทีเดียว
แต่มาชุดนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ชุดนี้เอาว่าเท่าที่ดูอ่ะชุดนี้นักเตะเขาแบบเลข3อัพกันหมดเลยอ่ะ
มันเหมือนจะมันไม่เรียกว่าขิงแก่เนี่ยเหมือนม้าแก่มากกว่า มา11ผู้เล่นตัวจริง
ผู้เล่นตัวจริงของ
เอาโครเอเชียก่อนนะคาดว่าจะลงสนามเนี่ยก็เป็นเนี่ยโดมินิกลิวาโควิชโจเซฟซาตานิซิโจเซฟซูตาโลจอสโกกวาดิโออีวานเปริซิชนะแล้วก็กลางเนี่ยเป็นมาเทโอโควาซิชลูก้าซูคิดลูก้าโมดริชกองหน้าแดนหน้านี่ก็เป็นมาริโอปาซาลิช
ไอ้ปาสลิดที่ของอาตาลันตา
ใช่แล้วก็แอนเต้บูดิเมียและอังเดคามาลิช นะครับ
มันยังไม่มีโบโซวิชนะถ้ามีโบโซวิชมามันเพิ่มขึ้นไปอีก
นะอิตาลี
อิตาลีผู้เล่นที่น่าจะลงสนามนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมที่ลงสนามทั้ง2เกมก็คือผู้รักษาประตูและกัปตันทีมก็คือดอนนารุม่านะครับฝั่งขวาเป็นดิลอเรนโซเซนเตอร์บาโซนี่คู่กับคาลาฟิโอรี่นะครับแบบซ้ายเป็นดิมาโคต้องรอดูว่าจะทันไหมถ้าไม่ทันผมคิดว่าน่าจะเป็นคามิยาโซ
เออ
น่าจะมาลงแทนนะครับแล้วก็แผงมิดฟิลด์3คนฟราเตซี่จอร์จินโญ่แล้วก็บาเรล่าพร้อมลงสนามกันทั้ง3คนนะครับแล้วก็เกมรุกเคียซ่าสกามาก้าแล้วก็เปเยกรินีนะครับ
อืม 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 มาถึงสถิติ ที่น่าสนใจของฝั่งโครเอเชียกันบ้างนะ เริ่มที่ โครเอเชียก็2นัดยังไม่ชนะใครเลยเสมอ1แพ้1ยิงไป2ประตูถ้วน นะครับเสียประตูไปแล้ว5ประตู
อืม
การครองบอลเฉลี่ยเนี่ย 57.5% แล้วก็การจ่ายบอลแม่นยำเนี่ย 89.5%
อือหือ
นะครับเก็บคลีนชีทได้
ศูนย์
แล้วก็สถิติเกมรุก นะ ก็โอกาสยิงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย36ครั้งเข้ากรอบ10ครั้ง
อืม
ออกไป16ครั้งโดนบล็อก10ครั้ง
อืม
นะครับชนเสาชนคานไม่มีเลย
อืม
นะแล้วก็สถิติเกมรับเนี่ย มี25 tackle นะเป็น10ครั้งที่ tackle ชนะสำเร็จเนี่ยแล้วก็อีก15ครั้งก็
อืม
tackle พลาดไป
อืม
นะสถิติของผู้รักษาประตูการรักษาประตูเนี่ยก็เซฟไปได้7ครั้งนะครับ
ก็ฝั่งอิตาลีกันบ้าง stat ที่น่าสนใจของฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับก็เล่น2นัดชนะ1แพ้1นะครับ ยิง2เสีย2ครองบอลเฉลี่ย 54.5% จ่ายบอลสำเร็จ
อืม
89.5% อิตาลีชุดนี้เล่นเกมรุกสนุกนะว่าเล่นเกมรุกสนุกเลยแล้วก็
อืม อืม
ยิงประตูเนี่ยยิงจาก นอกกรอบ1ลูกแล้วก็ยิงจากในเขตโทษ1ลูกนะครับก็เป็น2ประตูที่อิตาลีได้มาแล้วก็
อืม
จากการยิงทั้งหมด20ครั้งยิงตรงกรอบ6ครั้งยิงไม่ตรงกรอบ8ครั้งโดนบล็อก6ครั้งนะครับไม่มีเสาไม่มีคานเลยแล้วก็ tackle เนี่ย tackle สำเร็จ13ครั้ง tackle พลาด16ครั้งนะครับแล้วก็ดอนนารุม่าเนี่ยเซฟไปถึง9ลูกเซฟขนาดเนี้ย ที่เยอะๆคือแมตช์เจอสเปนอ่ะโหสเปนแม่งดาหน้าบุกแม่งยิงจากทุกทิศทุกทางอ่ะ
สเปน โอ้ย ใช่
ไม่ได้ดอนนารุม่าเนี่ยหนักบอกเลย
เอออ่ะ
ผู้เล่นที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนี้โอ๊คมองว่าฝั่งอิตาลีเนี่ย
ก็
น่าจะเป็นคนนี้บาเรล่านิโคล่าบาเรล่าเนี่ยคือผมมองว่าเป็นคนที่ เป็นเรียกได้ว่าเป็นห้องเครื่องของอิตาลีในยุคนี้เลยอ่ะในตอนนี้เลยคือเป็น
ใช่
box to box ที่เหมือนเป็น
ใช่
roaming playmaker ด้วยซ้ำ ที่วิ่งสุดลงสุดแล้วก็จ่ายบอลได้ยิงได้
อืม
บาเรล่าเนี่ยเป็นหัวใจเลยคือจอร์จินโญ่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ยูโรครั้งก่อนเนี่ยจอร์จินโญ่คือหัวใจที่ holding บอลจากบอลไปทางนั้นทางนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้จอร์จินโญ่เขาเริ่มโรยแล้วด้วยอายุที่เขามากขึ้นผมเลยมองว่าบาเรล่าเนี่ยเป็นตัวที่หัวใจที่มันวิ่งไปด้วยแล้วก็ดูจังหวะบอลของเกมไปด้วย
อืม อืม อืม
รวมกับไปบวกกับเปยิกินี่เนี่ยที่คอยจ่ายบอลเป็นตัวจ่ายบอลให้แต่ตัวห้องเครื่องจริงๆที่คอยประคองเกม
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงของอิตาลีเนี่ยว่าบาเรล่าเนี่ยเป็นตัวนี้
อืม ใช่ บาเรล่านี่คือ box to box อะ
อืม
ที่โหวิ่งทั่วสนามไปเลย
ใช่
นะทางฝั่งโครเอเชียก็ ที่ว่า3ตัวหลักๆนะก็จะเป็นโมดริชนะ
อืม
แล้วก็ มาติโอโควาซิช
อืม
แถมคามาริชไปให้อีกคนนึง
อืม
นะ แล้วก็ที่ว่าอีกคนนึงเนี่ยที่น่าสนใจก็นั่นแหละรอจอสโกบาดิโอ
อืม
นะก็ต้องหวังนะเกมนี้ก็ต้องหวัง
อืม
พี่ว่าบางทีอาจจะต้องหวังลูก set piece เยอะหน่อย
อืม
นะครับมาถึงความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้โอ๊คดูโครแอตเล่นมา2แมตช์อ่ะ โอ๊ครู้สึกว่าโครแอตครองบอลได้จริงนะแต่ว่า จังหวะสุดท้ายมันทำไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วการเจอแอลเบเนียเนี่ยแล้วอยู่ไม่ชนะเนี่ยมันเป็นอะไรที่บ่งบอกเลยว่า
อืม
มันมีปัญหาในเกมรุกจริงๆ
เออ
สำหรับโครเอเชียมันไม่ใช่บอกว่าแอลเบเนียหมูหรืออะไรนะแต่ว่าด้วยชื่อชั้นของโครเอเชีย มันดีกว่านั้นเยอะมากๆอ่ะแล้วมันควรที่จะทำได้ดีกว่านั้นแต่ว่า
อืม
มันชนะไม่ได้เจอสเปน 3-0 เนี่ยโอเคเข้าใจได้
เออ
คือสเปนเนี่ยมันเป็นทีมที่ในชั่วโมงนี้ คือดูจากฟอร์มนะว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้เลยนะสเปนอ่ะเข้าใจได้แต่โครแอตเนี่ยเป็นทีมที่เครื่องร้อนช้าในเกมแรกอ่ะเข้าใจได้เครื่องร้อนช้าอ่ะโอเคแต่มันก็มีจังหวะครองบอลจังหวะอะไรแต่จังหวะจบไม่ได้เท่านั้นเองอ่ะต้องไฟจูอีกนิดนึงแต่พอมาดูแมตช์เจอ
อืม อืม
ที่โครเอเชียเจอแอลเบเนียเนี่ยมันควรที่จะจบได้แล้วมันควรที่จะแบบเครื่องมึงติดได้แล้วแต่มันจบไม่ได้อ่ะมันต้องรอให้ฝั่งตรงข้าม
อืม
own goal
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแอลเบเนียนำก่อนด้วย
ใช่
แล้วกว่าเครื่องจะติดมันช้าเกินไปแล้วด้วยอย่างที่บอกไปว่าตอนท้ายเกมมันหมด
อืม
เพราะผู้เล่นอ่ะมันแก่หมดแล้วไปดิสิตเท่าไหร่โมดิตเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันแก่หมดแล้วตัวที่สร้างสรรค์เกมของโครเอเชีย มันแก่ทั้งหมดเลยแถมมิดฟิลด์แก่ทั้งหมดเลย
อืม
โบโซวิชถ้า ลงก็แก่อีกอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เห็นว่าโครเอเชียยังไม่มีตัวที่จะขึ้นมาทดแทน modric ได้เลย
อืม
ยังไม่เห็น มันก็เลยทำให้เห็นว่าเกมรุกมีปัญหาชัดเจนมากโครเอเชียชุดนี้กลับกันอิตาลีเกมรุกแม่งสนุกมากอิตาลีเกมรุกสนุกมากในชุดนี้
อืม
เล่นบอลแบบ ไอแมตช์ที่เจอสเปนอ่ะเขี่ยปุ๊บแม่งเอาแล้วอ่ะ
อืม
เขี่ยปุ๊บแม่งบุกเลย คืออิตาลีชุดนี้แม่งมุ่งมั่นในการเล่นเกมรุกมากๆแล้วก็เคียซ่าเปเยกินี่เนี่ยพร้อมที่จะเผาแบ็กสองข้าง
อืม
ของโครเอเชียเคียซ่าเนี่ยมึงเผาเปริซิตแน่นอน
อืม
เพราะเปริซิตไปยืนตรงนั้นเปริซิต เขาไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีมากนะ อันนี้ตอนนี้ถ้ามีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าฝนตกหนักเหลือเกินในช่วงเวลาที่เราอัดอยู่
เออ เออ เออ
ฟ้าฝนคำรามนะครับก็กลับมาที่เกมของอิตาลีกันบ้างกันต่อแต่อิตาลีก็เห็นจุดอ่อนเยอะ
อืม
อิตาลีเนี่ยผมมองว่าตรงกลางตัวหนึ่งที่มีปัญหาคือฟาเตซี่
เออ
ผมมองว่าเขาทำหน้าที่ได้ไม่รู้จะเป็นตำแหน่งอะไร
อืม
จะเล่นแบบไหนจะเล่นแนวไหนจ่ายบอลขาดขาดเกินไปอยู่ตรงที่เพื่อนมองไม่เห็นเยอะ
อืม
ไปยืนตรงมุมอับอะไรเงี้ยเพื่อนจ่ายบอลไม่ได้กองกลางมันควรจะที่จะเคลื่อนที่เร็วกว่านี้ในมุมของโอ๊กนะส่วนจอร์จินโญ่ก็อย่างที่บอกไปก็โรยราลงมา
อืม ครับ
วางบอลก็ไม่ได้มีโอกาสวางบอลทำอะไรก็ช้าลงไปหนึ่งจังหวะอะไรเงี้ยก็กลายเป็นบาเลล่าที่ต้องมาขับเคลื่อนแล้วก็ต้องถอยไปยีเกนี่เนี่ยลงมาต่ำเพื่อจะพาบอลขึ้นไปลำเลียงบอลขึ้นไปในการเล่นเกม
อืม
แล้วก็สกามาก้าก็ยังคงเปินฝืดอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม
มันก็เนี่ยก็ต้องหวังพึ่งบาเรล่าเคียซ่าอะไรพวกนี้สอดขึ้นมาที่จะยิงประตูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะ
ของพี่คือมีโอกาสได้ดูทั้งสองทีมถึงดึกดูไม่ได้ก็มาดูย้อนหลังเพราะต้องทำหน้าที่เริ่มที่โครเอเชียก่อนโครเอเชียเนี่ยเห็นมาแล้ว2นัดคืออาจจะบอกว่าเครื่องติดช้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่เห็นนัดแรกที่เจอกับสเปนเนี่ยครองบอลมีโอกาสครองบอลไม่แพ้สเปนนะแต่ว่าปัญหาโครเอเชียคือเข้าทำพื้นที่สุดท้ายไม่ดี
อืม
นัดเจอแอลเบเนียก็เห็นเหมือนกันว่าคือเข้าทำพื้นที่สุดท้ายของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเปนหรือแอลเบเนียเนี่ยโครเอเชียจบได้ยากมากคือพอไปถึงเนี่ยกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามก็จะตายทุกที
อืม
คือไม่ว่าจะเข้าไปไม่ได้หรือว่าเข้าไปแล้วก็มีโอกาสทำแล้วก็ถากไปมั่งออกไปมั่งโครเอเชียจะมีปัญหาตรงนั้นแล้วก็ด้วยผู้เล่นที่แก่มากด้วยผู้เล่นที่มีแก่มากก็จริงประสบการณ์สูงก็จริงทั้งสองอย่างเนี่ยมันแบบมันเหมือนจะดีแล้วแต่ว่าเนี่ยพอมาเจอแอลเบเนียเราเห็นเลยแม่งเด้งไม่ขึ้นนำ 2-1 แล้วควรจะปิดเกมควรจะจบเกมได้แล้วแต่แอลเบเนียแม่งเอาว่าเอาอีกครึ่งนึงโดนซะเลย
อืม
แล้วพี่ที่เห็นนะที่เน้นดูตลอดคือ modric อะ modric แบบมันตอนนี้มัน กลายเป็นแบบเป็น deep lying แล้วอ่ะ
อืม
คือโมดริชสมัยก่อนมันจะค่อนข้างจะออกไปทางแนวแบบรุก
advanced playmaker
จะรุกมากกว่านี้ตอนนี้คือโมดริชมายืนหน้าเซนเตอร์มั่งมายืนอยู่ตรงพื้นที่ตรงกลางสนามมากกว่าแล้ว
อืม
มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ไง
อืม
คือลูกบอลยาวของโมดริชมันไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนโทนี่โครสอะใช่ไหมเพราะอยู่มาดริดแม่งโทนี่โครสคอย
คอยเชื่อมข้างบนน่ะ
แล้วโมดริชมันแบบมันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดเขาอะโครเอเชียมันขาดตรงเนี้ยขาดทั้งกลางขาดทั้งหน้าที่โคม
อืม
แล้วก็มาฝั่งอิตาลีนะอิตาลีเนี่ยได้ดูสเปนเนี่ยเต็มตาเลยคือดู full match ทีหลังนัดนั้นเนี่ยเห็นเลยว่าสเปนแบบการครองบอลของสเปนกับอิตาลีเนี่ยดู stat นะใกล้เคียงกันมากนั้นคือสเปนเนี่ยครองบอล 57% อิตาลีครองบอล 43% แต่มาดูนี่ total shot พี่เห็นต่างกับโอนิดนึงคืออิตาลีเนี่ยโอกาสบุกเนี่ยเอาจริงๆมันบุกตั้งแต่แรกอะแต่โอกาสบุกจริงๆอะมันน้อยยิ่งตั้งแต่เสียประตูนะไอ้คาลิฟิโอลี่ที่แม่งยิง own goal เข้าไปหลังจากนั้นคือแทบไม่ได้ยิงเลยนะแทบไม่ได้มีโอกาสไปป้วนเปี้ยนแถวหน้าประตูของสเปนเลยแล้วดูสถิติคือ
อืม
total shot ของสเปนอะ20 ครั้งนะทั้งหมดอิตาลีมี4ครั้งเท่านั้นเองแล้วดูตรงกรอบ1นะนี่คือสถิติอิตาลีนะ big chance มีแค่1ครั้งเท่านั้นเองไปดูฝั่งสเปนเนี่ย total shot 20โอกาสยิงทั้งหมด20 ครั้งตรงกรอบ9มีโอกาสสำคัญสำคัญ6ครั้งเห็นได้เลยว่าอิตาลีแม่งเกมรุกมีปัญหาพี่ว่ามีปัญหาตั้งแต่กลางละ
อืม
มันเชื่อมไปไม่ถึงอะมันเชื่อมกลางไปหน้ามันไม่ไปไม่ถึงอะก็เห็นบาเลล่าก็วิ่งป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็เกียร์ซ่าก็วิ่งป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
แล้วก็ไปไม่ถึงสกามาก้าก็เก่งแต่กับกูเลยเวนยิงจังลิเวอร์พูลเนี่ยแม่งเถี่ยวกูตกรอบยังแค้นไม่หายเลยกดยิงเป็นไหมเนี่ยสกามาก้าเห็นสถิติกับสเปนอะสกามาก้ายิงกี่ทีพี่ว่าโอกาสยิงเข้ากรอบ4ทีสกามาก้าคงไม่ใช่ทั้ง4ด้วยซ้ำมั้ง
อืม ซากามันก็ไม่ได้ยิงเลย
ไม่มีโอกาสง้างเลยเนี่ยพอมาเจอโอ้โหมาเจอโครเอเชียนัดเนี้ยมาสนุกละมึงตีสอง
ดูว่าใครจะดูอ่ะใครจะได้ดูมั่ง
บอกเลยพี่คนนึงอะดูอีกคู่นึงอะ
แม่งมีสิทธิ์หลับคือเป็นเกมที่ก็ครองบอลต๊อแตะต๊อแตะเอาว่า
ฟันธงเลยเหรอ
แมตช์เนี้ยก็เชียร์อิตาลีนะว่าอิตาลีชนะได้แค่ ลูกเดียวไม่เกินอ่ะ
เดียว
ให้ 1-0 แปลว่าโครเอเชียยิงยาก
ยิงยากตรงไหน
อืม
คือพี่คิดมีอยู่สองหน้า ว่าไม่เสมอก็อิตาลีก็น่าจะชนะได้แหละแต่พี่ว่ามันออกอีกหน้าหนึ่งมากกว่ามันจะเสมอไป กลัวจะเสมอแบบ
0-0
<laughs> กลัวจะเสมอไม่มีประตูดิ
โอ้มันยิง มันยิงยากคือ
มันยิงกันยากจริงพี่ว่ามันจะอยู่ในแดนกลางนี่แหละก็
เออใช่ว่ากลัวอย่างนั้นแหละ
ถ้าไปดู heat map พี่ว่าแม่งแดงปื้ดอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออ
อยู่ตรงนั้นแดงแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบชมพูชมพูส้มๆหน่อย
เออ
ไปย่ำนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่รู้นะใครคิดเห็นยังไงหรือใคร ว่ายังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วก็ทายกันมาว่าสกอร์จะเป็นยังไง
ทั้งคู่นี้แล้วก็คู่สเปนนะครับทายกันมาระหว่างแอลเบเนียกับสเปนแล้วก็โครเอเชียกับอิตาลีทายสกอร์เข้ามานะครับแล้วก็เสื้อตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศแฮร์รี่เคนนะครับ
ครับ
ก็แฟนทีมชาติอังกฤษแฟนแฮร์รี่เคนแฟนสเปอร์คิดถึงแฮร์รี่เคนก็สั่งกันเข้าไปได้นะ
เออ ช่วยหน่อยช่วยสนับสนุนหน่อยช่วยเชียร์เราด้วยเชียร์แฮร์รี่เคนด้วย
นะครับ
ไปยิงลูกหนึ่งสักทีเถอะ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ช่วยแชร์ให้พวกเราจะขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนพวกเรานะครับก็คือ QR Code ด้านข้างนี้นะครับสามารถเปิดแอปธนาคารของท่าน donate ให้ทิปพวกเราได้จะกี่บาทกี่สตางค์ก็ได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีเสื้อตัวนี้มี2สีนะครับทั้งสีขาวและสีดำสั่งเข้ามาได้399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเราจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเราจะปักหมุดไว้ให้นะครับเป็น Line แอดของพวกเราสั่งเข้ามาได้นะครับจะเอาสีขาวสีดำบอกรายละเอียดพวกเราได้ไซส์อะไรนะครับบอกมาใน Line แอดได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทั้ง2คู่ Group of Death
ครับ เออ
ก็
ลุ้นกันไป
น่าจะ จบกันที่ แมตช์นี้ก็ดูกันว่าใครจะเข้ารอบบ้าง
เออ
นะครับโดยส่วนตัวคิดว่า สเปนกับอิตาลี
โอเค
นะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราลงคลิปเพราะว่าตอนนี้เตะกันทีเหลือเกิน
อืม
นะครับก็เราจะพยายามทำคลิปให้ได้
อืม
ทุกคู่เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคู่ใหญ่ทุกคู่เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพวกเราไปดูมาเล่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ